นะครับสำหรับ คลิปนี้นะจะเป็นการมา รีวิวหนังสือออกใหม่นะเป็น การ์ตูนนะเรื่อง Parasyte นะครับหรือ ปรสิตนั่นเองนะก็คือ เป็นการ์ตูนเก่านะตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะหลายๆคนก็น่าจะ รู้จักกันเป็นอย่างดีนะเพราะงั้นผมจะขอข้ามเรื่องเออ เรื่องย่อไปแล้วกันเนี่ยแต่บอกว่ามันสนุกแน่นอนนะเรื่องนี้ ปรสิตเนี่ยถูก ตีพิมพ์มาแล้วหลายครั้งนะ ก็เป็นลิขสิทธิ์ของสยามอินเตอร์นะครับ สยามอินเตอร์คอมิกนะ อันนี้เป็นฉบับที่เขาเอามาพิมพ์ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะก่อนหน้านี้เท่าที่ผมรู้นะ ของสยามเนี่ยน่าจะออกมา สองอันแหละรวมอันนี้ก็เป็นครั้งที่สาม ครั้งแรกจะเป็นเอ่อ Pocket Book เล่มเล็กๆแล้วก็ครั้งที่สองก็จะเป็น Big Book ที่มีปกแค่ชั้นเดียวแล้วก็ เป็นฉบับล่าสุดนี้ก็จะเป็นปก สามชั้นเลยนะครับ เป็น เรียกว่าสวยงาม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า ด้านนอกเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะ ตัว หนังสือเนี่ยครับ จะเป็นไซส์ Big Book นะแล้วก็ ตัวปกเนี่ยเขาจะมีปกให้ทั้งหมดสามชั้นนะครับ ปกสามชั้น ก็คือชั้นแรกเนี่ยจะเป็น ที่เห็นเนี่ยจะเป็นพลาสติก พลาสติกน่าจะเป็นพลาสติก ใสๆครับประเภท พี อี อ่ะเหมือนกับพวก เอ่อพลาสติกขวดน้ำอะไรแบบนี้ ชั้นที่สองก็เป็นปก ปกกระดาษ กระดาษสีแล้วก็ชั้นที่สามก็จะเป็น ปกแบบนี้ชั้น ปกธรรมดาไม่มีสีอะไร ก็เดี๋ยวจะมาดู โดยรวมนะด้านนอก ตัวปกเนี่ยเขา สกรีนมานะเป็น สกรีนทับมาเป็นตัวหนังสือเนี่ยเป็นพวกตัวหนังสือแล้วก็ ตัวอักษรต่างๆ เขาสกรีนมาบนตัวที่เป็นใสๆเลยนะเดี๋ยวผมแกะ ให้ดูเลยนะครับ นี่ นี่คือชั้นที่หนึ่งนะฮะ นี่มันจะเป็นใสแบบนี้เลย นี่คือด้านหน้านะตัวหนังสือก็เป็น parasyte สีทองนะ parasyte ที่แปลว่าปรสิต แล้วก็ด้านสันนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ตัวหนังสือสีขาว ด้านหลังพวกที่เป็นบาร์โค้ดพวก เป็นลิขสิทธิ์อะไรเนี่ย เขาก็จะ พิมพ์มาทั้งนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งก็หมายความว่า ถ้าตัวปกใสเนี่ยเขา สกรีนตัวหนังสือหมดแล้วเนี่ย ตัวปกชั้นที่สองเนี่ยก็จะไม่มีตัวหนังสืออยู่เลยนะ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยเป็นพื้น background ด้านหน้าก็จะเป็นรูปมือของพระเอกของเรานะ ที่มีตัว เจ้ามิกิหรือเจ้าตัวปรสิตเนี่ยฝังอยู่มีลูกตา ถ้าอ่านแล้วน่าจะรู้ เข้าใจอยู่นะครับ แล้วปกอีกชั้นหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะครับ สีเทาๆ ไม่มีอะไร ไม่มีลวดลายอะไรแอบแฝงอยู่ข้างในนะ กระดาษเนี่ยเขาบอกว่า เป็นกระดาษ ทางสยามเขาบอกว่าเป็นกระดาษเอ่อ Garage Paper นะ ก็เหมือนกับกระดาษที่ผมเคยรีวิวไปก็คือเรื่อง อาร์ม เรื่องอาร์มหัตถ์เทพสูรเนี่ยเขาก็ใช้กระดาษแบบนี้ ก็ด้านนอกก็น่าจะโอเคนะ ตัวปกผ่านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูที่ ด้านในนะครับ ด้านใน ก็จะมีหน้าสีนะครับ มีหน้าสีแบบนี้เลยเปิดมา เป็นหน้าสี นี่ก็หน้าสารบัญนะครับ มีหน้าสีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน้าแล้วนะครับ กระดาษนี่บอกเลยว่า ผมประทับใจกับกระดาษตัวนี้ของสยามมากเลยนะ เพราะว่า มัน บอกว่าไงดีอะมันขาวสะอาดตาดี แล้วบวกด้วยว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูน ที่ไม่ได้มีลายเส้นเอ่อ หวือหวาหรือว่าจัดจ้านอะไรนะ มันจะเป็นโล่งๆแบบนี้แหละ มันก็เลยยิ่งทำให้ดู อ่านง่าย เหมือนตอนเออผมอ่านเรื่องอาร์มเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เออมันอ่านสบายตาจริงๆนะมันเหมาะสำหรับคนที่สายตาเริ่ม เริ่มแย่แบบผมแล้ว นะแล้วก็จะมีหน้าสีนะ มีแทรก หน้าสีสีสันก็ผมว่าสวยดีนะครับ ดู ดูเคลียร์ดี เออเท่าที่ดูเนี่ยผมยังไม่เจอ อะไรที่แบบว่าเป็นตำหนิเลยนะครับ ก็คือว่าจะบอกว่างานดี เหมือนหน้าสีจะมีอีกนะครับ นะ มี หน้าสีรู้สึกว่าใช่มาหลายหน้าพอสมควร รวมๆน่าจะสิบ สิบบวกก็แหละ ประมาณสิบหน้าได้ สิบกว่าหน้านิดๆนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น แบบนี้นะฮะ ส่วนเรื่องการแปลเนี่ย การแปลเนี่ยผมเช็คดูแล้วมันเป็นแปลเดียวกับตัวฉบับ Big Book ก่อนหน้านี้นะ ตัวปกชั้นเดียวเนี่ย ที่สยามเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง เป็นแปลโดยเออสแปลนเนี่ยครับ ส่วนราคา อ่ะความหนาของหน้าเนี่ยมันจะมีหนาประมาณนี้นะครับ มีประมาณสองร้อย น่าจะสองร้อยแปดสิบ เอ่อน่าจะสองร้อยแปดสิบแหละจากข้อมูลในเพจสยามเอง การแปลเนี่ย ผมเทียบดูกับของเก่าแล้วว่ามันแปลแปลเหมือนกันเลยอะแปลเจ้าเดิมน่าจะเอาแปลเก่ามา อ่ะเพื่อ เป็นความ เอ่อเผื่อใครอยากที่จะเก็บ เลือกไม่ถูกว่าจะเก็บตัวเก่าหรือตัวใหม่ดีผมก็เลยเออ เอามาเทียบกันเลยนะว่า มัน น่าเก็บไหมนะครับ อันนี้เป็นฉบับเก่านะครับฉบับที่สยามพิมพ์มาเป็นบิ๊กบุ๊ก ก่อนหน้านี้ ก็ก็ดูขนาดขนาดนี่เท่ากันเลยนะฮะ ขนาดเท่ากัน ความหนาก็ ความหนานี่ผมว่า น่าจะเท่าๆกันเลยนะ แต่เหมือนกระดาษอันนี้มันน่าจะเก่ากว่าและฟูกว่า มันก็เลยดูหนากว่า เดี๋ยวดูหน้าสุดท้ายแล้วกันนี่จบตอนที่เก้าแล้ว น่าจะเท่ากันนะเพราะว่าสยามเขาบอกว่า เขาจะพิมพ์มาแปดเล่มเหมือนกัน อ่ามีตอนเท่ากันนะครับ เก้าตอนเหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดู อ่าด้านหน้าก่อนนะ ด้านหน้านี่เดี๋ยวใส่ปกให้ดูเลย ความแตกต่างแล้วก็เผื่อ หลายๆคนนะที่ คิดว่าน่าจะมีไม่น้อยแหละที่เก็บตัว บิ๊กบุ๊กก่อนหน้านี้ไปแล้วเนี่ยแล้ว อยากจะตัดสินใจว่าควรจะเก็บ ตัวใหม่ดีไหม อันนี้ผมก็เอามาเทียบกันเลยนะครับอันนี้คือปก ด้านหน้านะครับ อันนี้ผมพูดถึงมาแล้วมาพูดถึงตัวของเก่าดูบ้าง นิดๆนะฮะตัวหนังสือจะเป็นฟอนต์ไทยนะครับ ก็จะมีตัวเป็นแบบกากเพชรเพชรเพชรเนี่ยเหมือนกับตัวอาร์ม แล้วก็ตัวปกเนี่ยเขาจะ มีการเคลือบ เคลือบเงาแล้วก็ พื้น เป็นมีทั้งพื้นด้านและพื้นเงานะพวกที่เป็น รูปการ์ตูนเนี่ยเขาก็จะเป็นเงาเงาแล้วก็ตัวหนังสือ แล้วก็พวกสีเนี่ย แล้วก็จะมีตัวหนังสือค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ ของเก่าเนี่ยมีทั้งในเนี่ย เหมือนเป็นบทพูดในเรื่องอะ ชินิจิฉันเปิดพจนานุกรมคำว่าปีศาจอยู่แล้วรู้สึกว่าสิ่งนี้ใกล้เคียงที่สุดนะ แล้วมันก็จะมีคำอะไรแบบนี้ แต่ตัวอันใหม่เนี่ยเขาก็จะโล่งๆเลยนะครับ เป็นโล่งๆเลย ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนกันนะของใหม่ก็จะโล่งๆส่วนของเก่าเนี่ย เขาก็จะมี เนี่ย มีการ์ตูนช่องหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวหนังสือเหมือนกันนะ เป็น พวกคำพูดความคิดอะไรของตัวละครในเรื่องอะไร นะแล้วก็จะมี รูปแบบนี้อีก มันก็ดูเหมือนดูดีคนละอย่างนะครับ ถ้าให้ผม ความรู้สึกของผมเนี่ย อืม อ่ะ อันนี้ด้านหน้าจบไปแล้วนะฮะ อ่า ลืมบอกราคาไป ของเก่าเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ผมมาได้มาเป็นชุดลดราคาเนี่ย มันจะเหลือแค่ เล่มละ หกสิบเก้า มั้งตอนนั้น ปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่า ส่วนราคาของใหม่นี่ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาทนะฮะ ราคาปก แต่ผม pre ไว้ครับ pre-order ไว้ มันก็จะถูกกว่านั้นพอสมควรนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้สยามเขาจะมีการที่เอาการ์ตูนเก่าๆมา reprint ใหม่นะครับ ทำในรูปเล่มแบบใหม่แล้วเขาจะมีการซื้อ ให้ลูกค้าเข้าไปซื้อโดยจะมี choice เรียกว่า presale นะครับ presale มัน ก็คล้ายๆกับ pre-order แต่ว่า มันจะเป็นการ คือปรากฏ presale แล้วเนี่ยเขาจะมีการลดราคาลงนะ แล้วก็ บวก เพิ่มค่าส่งลงไปนะ แล้วก็ส่งให้เรามา ก็คือว่าเราได้หนังสือก่อนอะ ในราคาที่ไม่ใช่ราคาปก ราคาลดด้วยนะ คือรวมส่งแล้วผมว่ามันยังถูกกว่า ถูกมันจะประมาณสองร้อย นิดๆนะ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบแหละ ผมจำไม่ได้ละ รวมส่ง อันนี้เพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับ วันนี้ก็วันที่ วันที่สาม สามสิงหา โอเคแล้วมาดูด้านในกันบ้างนะ ตัวปกของเก่าเนี่ย มันเป็นปกชั้นเดียวเลยนะครับ ปกแบบนี้เลย หน้าสี หน้าสีมี ให้เทียบเลยนะ เทียบตัวกระดาษเลย หน้าสีมีเหมือนกันนะครับ ส่วนที่จะแตกต่างกันก็คือ ตัวฟอนต์เนี่ย ตัว ชื่อเรื่องเนี่ยครับ อ่าเขามีการเปลี่ยน หน่อยของเก่าก็จะมีคำว่าฉบับสมบูรณ์นะ complete edition ตัวของใหม่ก็จะเป็น ชื่อภาษาอังกฤษเลย ส่วนสีเนี่ย สีของเอ่อหน้าสีเนี่ย ตัวของเก่าอ่ะเขาจะ ดู ดูเข้มกว่านะดูเข้มกว่านะครับ ลองดูนะฮะ ดูเข้มกว่า ของใหม่จะดูขาว ดูใสขึ้นกว่า แสงจะสว่างกว่า อันนี้ผมไม่รู้เป็นที่กระดาษด้วยหรือเปล่านะครับ ของเก่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากระดาษอะไรนะครับ แต่น่าจะกระดาษกรีนลิสต์แล้วมั้ง อ่ะก็มีหน้าสีหน้าต่อไปนี่ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะว่ามัน สีเขา แตกต่างเลยนะ อันนี้มันมือ ตรงส่วนมือนี่มันจะโล่งๆไปเลย เออแล้วก็ของนี้ก็จะดู มีเงา มีอะไรหน่อย ก็คือว่ามันเข้มกว่า สีมันโทนสีมันจัดจ้านกว่า คอนทราสต์มันจัดกว่า และอันนี้คือผมก็เพิ่งสังเกตดูนะว่า เนื้อกระดาษเนี่ยมันต่างกันเลยนะครับ ที่จากที่ผมลูบหน้าสีเนี่ย ตัวของใหม่เนี่ยจะบอกว่ากระดาษเนียนมากเลย เนียน เนียนลื่นเลยครับ แต่ตัว ของเก่าเนี่ย จะสักๆหน่อย ก็สัมผัสแบบกระดาษปกติแหละ คือถ้าไม่เอามาเทียบผมก็ไม่รู้หรอก เออ พอมาถูอย่างนี้แล้ว อันนี้มันลื่น อันนี้ก็จะมีความลื่นน้อยกว่าตัวใหม่ การแปลเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ผม เช็คอยู่แล้วว่ามันแปลโดยสแปนใช่ไหมครับ คนแปลทีมงานแปลเนี่ย ผมก็เลยมาเช็คของเก่าดู เขาก็เป็นแปลเจ้าเดิมเลยนะครับ นี่คือสแปนเนี่ย แล้วผมมาเทียบดูเนี่ย มาเทียบดูจากหน้าสีเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ ลองอ่านดูนะ อีกคนก็มีความรู้สึกว่าอีกคนก็มีความรู้สึกว่าอันนี้เหมือนกัน ผมก็ว่าน่าจะเอาแปลเดิมมาเลย เขาคงไม่ มาแปลใหม่อะไรมั้งเพราะผมว่าแปลเดิมเขาก็แปลโอเคแล้วอะ เออ ทีนี้ก็มาดูหน้าที่เป็นหน้ากระดาษ ธรรมดาเนี่ย อ่ะอันนี้ เห็นเลยว่า เนื้อกระดาษนี่ต่างกันเลยนะครับ ของใหม่เนี่ยพิมพ์ใหม่เนี่ยนุ่มมากเหมือนที่บอกเลยเหมือนหน้าสีเลยฮะ ของเก่าก็ปกติอะ ความลื่นน้อยกว่านี้แน่นอนความรู้สึกนี่อันนี้มันละมุนกว่ามาก แล้วก็ตัว เนื้อกระดาษเนี่ยอันนี้มันขาวเลยดีกว่าขาวใสเลยฟลูออเรสเซนต์เลย ส่วนนี้ก็จะมีความ เหลืองๆนิดๆอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่กระดาษเก็บไว้นานหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันก็ผมก็ซื้อมาหลายปีแล้ว ตัวนี้ ความหนาก็เท่ากันนะ อ้าวยับเลย ก็เทียบกันให้ดูแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ละเอียดพอหรือเปล่านะ เออแต่ เผื่อใครที่สนใจอ่ะเออก็ ลองนะครับ ลองสั่งลองซื้อตามร้านประจำได้นะหรือสั่งกับสยามอินเตอร์คอมิกก็ได้แต่ว่า เรื่องราคา ของฉบับเก่ากับฉบับใหม่เนี่ยห่างกัน ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับแล้วก็ เอ่อรูปเล่มเนี่ย สรุปเลยว่ารูปเล่มเนี่ย ในด้านของเนื้อหาเนี่ยผมขอผ่านนะเพราะมันการ์ตูนเรื่องเดียวกันมันเป็นการ์ตูนที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่ง แล้วก็ประเด็นมันดีด้วยนะพูดถึงการอยู่ร่วมกันนะครับของสองสิ่งมีชีวิตสองสายพันธุ์ ในจักรวาล ส่วนเรื่องรูปเล่มเนี่ย อืม มัน พูดยากเหมือนกันนะฮะ อันนี้เด็กจากความรู้สึกของผมนะว่า อันไหนมันน่าเก็บกว่ากันเนี่ย แน่นอนนะผมว่า ตอนแรกผมก็คิดจะขายชุดเก่านะ แล้วก็เออเอามาซื้อชุดใหม่ แต่ทีเนี้ย มันมีความ โดดเด่นแตกต่างกันนะ ก็คือของเก่าเนี่ย ผมว่าปกมันสวยนะครับ ถึงจะมีตัวหนังสืออะไรรกๆหน่อย แต่ว่า ผมชอบที่มันเป็นสีดำ background มันเป็นสีดำแล้วก็มี รูป ตัวการ์ตูนเนี่ย รูปการ์ตูนเนี่ยแปะอยู่เล็กๆ แล้วก็มีสี คาด มี เอ่อเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันดูโดดเด่นดีแล้วก็มันเป็นมันๆอยู่ด้วย ตัวสีดำก็เป็นด้านๆ แล้ว เนี่ยผมให้ดู เล่มอื่นบ้างเนี่ยเล่มอื่นเขาก็ของเก่าเขาจะทำมาเป็น สี อย่างนี้เลยนะ เนี่ยเขียว เขียวเหลืองม่วง แล้วมันดูเด่นดีอะเวลาผมแบบเออเว้ย อันนี้เล่มหกอ่ะสีแดงเหมือนกันอีก ผมว่ามันมีความ แตกต่างกันพอสมควรเลยมากๆเลยดีกว่าสำหรับตัว ด้านนอกของ การ์ตูนเรื่องปรสิตเนี่ย แต่ของใหม่เนี่ยเขาจะดู ดูแบบ มันดูพรีเมียมจริงๆนะของใหม่มันไม่มีอะไรแบบ รกให้รกปกเลยถ้าใครชอบแบบอะไรที่มันไม่ชอบรกๆเงี้ย เออ ผมว่าของใหม่ก็เป็นตัวเลือกนะครับ ก็คิดว่าตอนนี้น่าจะมีคนเท เทขายของเก่าอยู่บ้างอะไรน่าจะไม่ไม่ไม่แลอะไรมากนะสำหรับตัวของเก่า แล้วของใหม่เนี่ย จุดเด่นมันเลยก็คือปก เออผมให้เลยว่าจุดเด่นคือปก เป็นปกที่มี เป็นปกพลาสติกใสเนี่ยพลาสติก พี อี เนี่ย หุ้มอยู่ก็คือเป็นปกสามชั้นเลยครับ เออเป็นปกสามชั้นเลย นี่คือข้อดีของจุดเด่นของตัวเล่มใหม่เลย แล้วก็เนื้อกระดาษ เนื้อกระดาษมันเนียนนุ่มมาก การแปลผมให้ผ่านเพราะแปลเหมือนกัน ที่ชมเลยคือเนี่ยปกสามชั้นแล้วก็ เนื้อกระดาษดีอ่านสบายตามันทำให้การ์ตูน เก่าๆเรื่องนึงเนี่ยมันดูแบบมีคุณค่าขึ้นมา มากกว่าเดิมอีกนะ ลืมบอกไปว่าปก ปกชั้นที่สองเนี่ยเป็น มันๆนะด้านใน แล้วก็เรื่องราคาเนี่ยผมว่ามันสมเหตุสมผลไหม ถ้าเรารับกับราคานี้ได้นะในราคาสองร้อยหกสิบบาทเนี่ยราคาปก เอาไปซื้อที่ร้านหรือสั่งตามเว็บมันก็จะมีส่วนลด อีกนิดหน่อยนะคือก็ไม่ได้ขายตามปกเป๊ะๆหรอก ราคามันค่อนข้างที่จะ สูงอยู่นะครับสำหรับ การ์ตูนสักเรื่องหนึ่งแต่ถ้าถามผมคุณภาพที่ได้มาเนี่ยมัน งานดีเลยดีกว่า ถือว่าเป็นงาน top form อีกอันหนึ่งของสยามเลยก็ว่าได้นะ จะบอกว่าปีนี้นี่สยามเขา top form จริงการ์ตูนเก่าๆมารีหลายเรื่องแล้วนะ แข่งกันกับเอ่อเนชั่นเลยนะครับ ราคาผมรับได้นะ เพราะว่ามันเป็นจะเรียกว่าบิ๊กบุ๊กยุคนี้มันแม่งก็ราคานี้ทั้งนั้นแหละ เออขนาดเล่มธรรมดาแม่งก็จะเกือบร้อยแล้วอะแปดสิบเก้าสิบไปแล้วนะครับ และอย่างหนึ่งเรื่องนี้มันน่าเก็บอย่างนึงคือมันไม่ได้มีหลายเล่ม มันมีแค่แปดเล่ม แล้วสยามเขาบอกว่าเขาจะออกให้ได้เออเดือนละ หนึ่งถึงสอง เล่มนะครับ ออกทีๆรัวๆกันเลย อ่า อันนี้คือ สวยงามน่าสะสมแน่นอนสำหรับผมผมคงจะเก็บ จะเก็บให้ครบแหละ แต่ส่วนของเก่าเนี่ย ถ้าใครไม่คิดอะไรนะ แบบว่าของเก่ามันก็ยังเป็นของที่ น่าเก็บแล้วก็น่าสะสมสวยงามอยู่นะ ผมว่ามันไม่ขี้เหร่เลยของเก่า จะเรียกว่ามีสองอันเนี่ย เก็บไว้ทั้งสองแบบก็ไม่ไม่เสียหายเลย เออ หรือเราจะเลือกเก็บอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แบบเฮ้ย ดูรีวิวแล้ว ของของใหม่มันไม่เท่าไหร่แล้วก็ เออ ราคาสูงไปอะไรแบบนี้ เฮ้ย เราเลือกที่จะเซฟเงินไว้เก็บของเก่า ก็โอเคนะ ผมว่าตรงนี้ก็เป็นทางเลือก แต่ ถ้าใครแบบเฮ้ยอยาก อยากมี หนังสือการ์ตูนที่เราชอบเนี่ย แล้วแบบมันมี เป็นพรีเมียมขนาดเนี้ย ผมว่าตัวใหม่ก็โอเคนะ จะมีที่ผมติดอย่างนึงก็คือผมกลัวนะ กลัวว่าไอ้ตัวหนังสือที่เขา สกรีนมาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า นานๆไปเนี่ยมันเกิดการเสียดสีเนี่ย ผมคิดว่ามันจะมีการลอกหรือเปล่า เออ เพราะผมเคยเห็นไอ้พวกที่มันสกรีนอย่างเงี้ยตาม ตามที่อื่นเนี่ย พวกกล่องพัสดุอะไรเงี้ย กล่องใส่ ของเราเราซื้อของใช้น่าจะเคยเจอไอ้กล่องแบบใสๆแบบนี้อยู่แล้วมันมีตัวหนังสือสกรีนเนี่ย บางทีนานๆไปจะเห็นไหมว่ามันเป็นรอยขีดข่วนแล้วมันก็หายไป อันนี้ก็ มีวิธีป้องกันก็คือว่าหา หาถุงซีฟหรืออะไรมาใส่ก็ได้ แต่ตรงเนี้ย สยามเขา ปกติเขาจะซีลซีลมาให้เราฉีกเลยใช่ไหมไอ้พลาสติกอะแต่อันเนี้ยเขาให้ซองมา เออ มันมีซองแบบเนี้ยใส่มาเลยนะครับการ์ตูนจะอยู่ในซองใสๆแบบเนี้ยเหมือนซองเก็บ แผ่นหนัง ดี วี ดี อ่ะ ก็เป็นกาวๆเนี่ย หรือเราก็อ่านเสร็จแล้วเราก็เก็บไปในซองนี้ก็ได้นะ เออถ้าเราไม่มีถุงซีฟอะ ก็ค่อยๆใส่แล้วกันเดี๋ยวมันจะขาด ผมก็จะใส่ซองนี้แหละ ก็กันไว้นะเผื่อมันเกิดการเสียดสีแล้ว ตัวหนังสือมันจะลอกออกเดี๋ยวจะ เสียหายกัน อันนี้ก่อนหน้านี้นี่รู้สึกว่าจะมีแค่สยามมั้งที่ทำปกใสๆแบบนี้มา ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องอะ Full Metal Alchemist เนี่ย อันนั้นผมก็ยังไม่ได้เก็บเลย แล้วรู้สึกว่าบางเล่มก็ขาดตลาดไปแล้วด้วย ไม่รู้ว่าเขาจะมีการพิมพ์ใหม่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดจะเก็บตัวเนี้ย ก็ ตัดสินใจให้ดีนะ เพราะว่า ในอนาคต ถ้าเราแบบอยากเกิดอยากได้ขึ้นมาเนี่ย แล้ว มันเป็นเหมือนเรื่องแขนกลคนแปรธาตุอีกเนี่ย อาจจะ อาจจะหายากเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครเออนั่นสะดวกก็ซื้อไว้แต่เนิ่นๆก็ดีนะครับการ์ตูนเก่าๆเนี่ยบางทีมันอ่าน มันอ่านได้หลายรอบ เพราะว่าผมเองเป็นคนที่ ซื้อการ์ตูนซื้อมาขายไปแต่ถ้าเรื่องไหนที่ผมชอบเนี่ยผมก็จะหรืออ่านหลายรอบเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มที่เราจะเก็บไว้บนชั้นเราว่าบางทีเงินเราไม่ได้เยอะไงซื้อมาบางทีก็ต้อง มีการโยกย้าย ถ่ายเทกันบ้างนะฮะ ไม่ได้เก็บทุกเรื่องทุกเล่มอะไรหรอกบางทีอ่านแล้ว เออก็ปล่อยไปก็มี นะส่วนรีวิววันนี้ก็ ก็ประมาณนี้แหละครับผมก็ พูดไปพูดมาก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยนะฮะสำหรับการรีวิวทั้งตัวใหม่แล้วก็พ่วงตัวเก่าแล้วก็เอามาเทียบกันด้วยนะ ก็ตามนั้นแล้วที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ ขออภัยนะถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรที่ผม พูดผิดหรืออะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์ได้นะฮะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมเองก็ไม่ใช่เซียนเรื่อง การ์ตูนอะไรสักเท่าไหร่แล้วครับก็ รู้พอรู้บ้างนิดหน่อยนะฮะ พอวันนี้มีสองอันนี้ก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะเผื่อใครที่กำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยก็ลองไปหามาได้นะตามช่องทางที่ผมเคยบอกเอาไว้ในคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมนะก็สวัสดีครับผม